สมัยดำนี่เป็นประจำเลยพี่รับของตรงนั้นอ่ะ
รถกระบะใช่ไหมที่ว่าเขาไปเจอ ของ
ใช่เป็นรถกระบะไททัน4 ประตู
ของไว้ตรงไหน200 โลอยากรู้เองเลย
มันแค่6 ลังนะพี่มัน6 ลังแล้วก็ผมก็คุยกับเขา ราคานะ250 บาทลังหนึ่งพี่ส่งมาที่นราธิวาส
รู้มาก่อนไหมว่าไอ้ข้างในคืออะไร
ผมไม่รู้พี่
เห็นว่าเขาให้ค่าจ้าง50,000
เขาไม่ได้ให้ผมพี่
เขาให้ใครครับเพื่อนเราอีกคน
แต่ว่า ไอ อดีตพี่เขยอ่ะเขาติดต่อผม เขาบอกว่าเขาจะส่งของ ลงมานราธิวาส อ๋อผมบอกว่ารถผม
แล้วขอถามหน่อยดิในกรณีที่เราบอกว่าเราไม่รู้เนี่ยแต่ว่าเจอเจ้าหน้าที่สายตรวจมาแวะในปั๊มเนี่ยเราบอกเฮ้ยเจ้าหน้าที่สายตรวจมาเราก็หายไปเลย
ใช่ผมเห็นเจ้าหน้าที่จับ พี่เขยผมแล้วพี่
แต่ว่าพี่เขยเราบอกว่าเราโทรหาหรือว่าส่งเมสเสจหาพี่เขยเราเนี่ยแหละว่าตำรวจมานะอยู่หลังรถอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนั้นเขาบอกว่าเราไปเข้าห้องน้ำ
ไม่ พี่ผมไม่ได้นั้น
ไม่มี
ผมไม่ได้
เจ้าหน้าที่ตำรวจนะสอบสวนกลางนะโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบนะครับกองปราบการกองบังคับการปราบปรามนะครับ มาติดตามบุคคลตามหมายจับ ของ ศาลอาญาธนบุรี นะครับ ที่ 648/2567 นะครับลงวันที่ 25 กรกฎาคม 2567 นะครับให้ติดตามจับกุมนายอาเวบาหลังนะครับซึ่งเป็นชื่อตรงตามบัตรประชาชนนะครับ เลขบัตรประจำตัว 1940200059289 นะครับที่อยู่ 65/2 หมู่ 1 ตำบลยะรังอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีนะครับ ใน ซึ่งต้องหากระทำความผิดฐานสมคบโดยการตกลงตั้งแต่2คนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดร้ายแรงเกี่ยวกับยาเสพติดและได้มีการกระทำความผิด เกี่ยวกับยาเสพติดเพราะเหตุที่ได้สมคบกันและร่วมกันจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาไอซ์หรือเมทแอมเฟตามีน โดยการมีไว้เพื่อจำหน่ายเป็นการกระทำเพื่อการค้าเป็นการก่อให้เกิดการแพร่กระจายในหมู่ประชาชนและ กระทำให้เกิดผลกระทบต่อความมั่นคงของรัฐหรือความปลอดภัยของประชาชนทั่วไปนะครับตัวหมายจับเนี่ยมีอายุความ30 ปีนะ นับตั้งแต่วันที่ 23 พฤษภาคม 2567 นะครับแต่ไม่เกินวันที่ 23 พฤษภาคม 2597 นะครับเบื้องต้นตัวหมายจับฉบับนี้สำเนาฉบับนี้นะ ตัวแบร์อาแวเนี่ยรับไหมว่าเป็นบุคคลตามหมายจับนี้
ใช่ครับ
นะนี่ก็คือภาพ
ใช่
แบร์นะเหมือนกับ
ใช่ครับ
บัตรประชาชนนะ เคยถูกจับตามหมายจับนี้มาก่อนไหมครับ
ไม่เคย
ไม่เคยนะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมเนี่ยจะแจ้งสิทธิ์ให้แบร์ทราบว่านะแบร์มีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้ ถ้อยคำของแบร์เนี่ยอาจใช้เป็นพยานหลักฐานในการพิจารณาคดีได้นะครับมีสิทธิ์ที่จะพบหรือปรึกษาทนายความหรือผู้ซึ่งเป็นทนายความนะครับ มีสิทธิ์ที่จะแจ้งให้ญาติทราบว่าแบร์เนี่ยจะต้องถูกจับ นะครับ ถ้าเจ็บป่วยไม่ สบายตรงไหนก็มีสิทธิ์รักษาพยาบาลทันทีเมื่อเกิดอาการเจ็บป่วยนะครับเดี๋ยวเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ผู้จับกุมเนี่ยจะเชิญตัวแบร์มาประกอบทำบันทึกจับกุมที่ สถานีตำรวจ ภูธรตันหยงมัส นะครับเบื้องต้นนะหรืออาจจะเป็นที่ ของกองกำกับการสืบสวนจังหวัดนราธิวาสนะครับนะเดี๋ยวดูความเหมาะสมอีกทีนึงนะครับ ในตอนจับกุมตอนนี้ได้รับบาดเจ็บตรงไหนไหม
ไม่มี
ไม่มีนะ ตัวหมายจับติดขัดตรงไหนไม่เข้าใจตรงไหนไหมครับ
เข้าใจพี่
เข้าใจนะครับ ขอเชิญตัวไปเลยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามคลิป ข่าวสาร ข่าวด่วน ข่าวดัง ทุกทิศทั่วไทย สาระความบันเทิงอื่น ๆ จากทีมงานข่าวชัดประเด็นจริง ได้ทาง Facebook YouTube TikTok Twitter และ Instagram และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงได้แล้วค่ะ